เริ่มต้นของบิดาของนักบินนะคะร่ำไห้หลังจากต้องสูญเสียบุตรชายไปอย่างกระทันหัน โดยบอกว่าบุตรชายเป็นคนดีค่ะ ผู้สื่อข่าวนิวทีวีจังหวัดสระแก้วนะคะได้เดินทางไปยังบ้านของนาวาโทเฉลียวนิวาสานนท์อายุ หกสิบแปด ปี อดีตทหารอากาศบิดาของเรืออากาศเอกนพนนท์นิวาสานนท์นักบิน เอฟ สิบหก ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินตกที่ลพบุรีวันนี้ ซึ่งทันทีที่เดินทางมาถึงบ้านหลังจากไปดูศพบุตรชายแล้ว นาวาโทเฉลียวและนางสิริวัลนิวาสานนท์ภรรยาต่างร้องไห้ออกมาแทบขาดใจ ก่อนจะช่วยกันกับญาติเก็บเสื้อผ้าเครื่องแบบของบุตรชาย เพื่อเตรียมนำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาค่ะ
ก่อนที่ นักบินเขาจะเสียชีวิตนี่เขาได้บอกอะไรไว้กับคุณพ่อไหม
ไม่บอกไม่มีลางสังหรณ์เลยครับครับ บ่ายโมงครึ่งเขายังโทรมาหาบอกว่าพ่อหนูจะบินนะ
ครับ เขาเป็นเด็กยังไงบ้างครับ
โหเด็กดีมากครับ
ครับ